ไม่ใช่เซเว่นแต่เป็นไฟเว่นเทเลเว่นอะไรเวันนี้ โอ้วันนี้เป็นครั้งแรกในตอนกลางคืนโอกาสแรกของเราเหรอฉันหวังว่าจะมีผู้ซื้อไม่กี่คนฉันไม่ได้นอนเพียงพอนี่ไงมัวแต่เล่นเกมไงแล้วเราเล่นเกมหนักจัดปิดเพลงก่อนเพลงดังมากเลยอะ ปิดไม่ได้ด้วยเอาปิดได้โอเควันนี้จะมีลูกค้ามาเยอะไหมเนี่ยกลัวจะมาเยอะจังที่กลับไปเล่น Valorant โอ้ทำความสะอาดหน้าร้าน ได้เลยครับ ไม้ม็อบมา อย่างน้อยเราก็มีไม้ม็อบเอาไว้ตบผีไหน ในร้านมีอะไรที่สกปรกโอ้โห ไอคนทำกาที่แล้วนั่นคือทำของตกแล้วทิ้งกันไปเลยเหรอ อิ้วโอ้โหดำเลยเหรอ อันนี้ทำกันเกินไปนะเรียบร้อยมีอีกไหมครับ หมดยัง ตรงนี้หมดแล้วนะสะอาดเรียบร้อยตรงนี้ก็เรียบร้อย มีตรงไหนอีกวะ สะดุ้งเสียงที่ไอ้นี่ถอดถังขยะ เอาถังขยะไปทิ้งเหรออ๋อนี่ไง เก็บด้านเดียวซะด้วยดิทิ้งนอกร้าน ช็อตนี้เหมือนช็อตจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งยังไงไม่รู้เลยวะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงมัน แต่เสียงอะเสียงไม่อยู่ตรงนั้นอะมันคือตัวอะไรวะ เสียงอะไรอะ เฮ้ย อะไรคูณแล้วคูณตัวยังใหญ่เลยใช่ไหม ปิดเลย มารอรับของ มีกล้องวงจรปิดด้วยนะทุกคน วันนี้ผมเองโคตรหล่ออย่าลืมซื้อเสื้อด้วยกล้องวงจรปิดไม่มีอะไรนะ เฮ้ยมีคนมาซื้อของนี่หว่าสวัสดีครับคุณลูกค้ายินดีต้อนรับครับไม่ทราบว่าจะรับอะไรครับขี้แอคจัดเลยอ่ะฉันจะเอาอันนี้ไปเท่านั้นโอเคครับคุณลูกค้า ราคาทั้งหมด17เหรียญนะครับโอเคฉันลืมกระเป๋าเงินอ่ะฉันจ่ายทีหลังได้ไหม ฮะ มึงลืมกระเป๋าเงิน มึงแค่ออกไปเอาที่รถเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บของไว้ให้ก็ได้มันไม่หายไปหรอกไม่คุณต้องจ่ายตอนนี้ คุณเป็นคนแบบไหนฉันจะจำไว้เอาของไปเก็บด้วยทรงโจรจัดยังจะแบบลืมกระเป๋าอีกโอ้โห ไปแล้ว คนอะไรมันจะลืมกระเป๋าเงินได้วะ แล้วลืมแบบไม่พอคือไม่ให้ปุ๊บจะจำไว้นี่ก็ไม่ใช่ร้านผมผมมาทำงานกะดึกกับทุกคน ผมเป็นแค่พนักงาน ตังค์คนไม่ค่อยมีแดก โอ้วะมีวางสิ่งของ ไอคนทำงานกะที่แล้วมันทำอะไรบ้างไหมเนี่ย น่าจะอยู่หลังร้านนะของ มี ไอติม เดี๋ยว มึงบอกไม่มีอะไรทำเลย มึงเลยจะแบกทีละอัน มันไม่ได้ทำให้มึงได้ติปเพิ่มขึ้นหรอกนะ ถึงมึงจะทำเยอะไปอ่ะ ยิ่งทำไวนี่ หัวหน้างานยิ่งไม่ชอบนะพูดเลยหัวหน้างานบอกเอาว่างเหรอจ๊ะ ไม่หาอะไรทำหรอจะทำงานหนักหรอ อ๋อ นี่คือสูตรเหรอ เก็บไปทีละ 2-3 อันไม่ได้จริงอะแล้วมันเยอะจัดนั่นหนูหรือตัวอะไรอะทุกคน เดี๋ยวว่ามันบักวะ ไม่รู้อะเหมือนเนื้ออะไรสักอย่างเลยอะยิ้วเฮ้ย ไอติม ต่อยมาลุก อย่างนี้เลยอุ้ยสะดุ้งหมดเลย มาหลอกกันอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ย เก็บเก็บเก็บเหลืออีก1 2 3 4เหลือ4อัน ถ้ารวมบนมือเราก็อันที่5แล้วคิดยังไงผีมันมาหลอกอย่างนั้นวะนะ แม่งมาหลอกคนที่มีใจอย่างนี้ได้ยังไง มันจะมาอีกไหมเนี่ยเหลืออีกตั้ง4อัน เดี๋ยว จะทำกันได้ไหม เริ่มระแวงตัว ถ้าไม่ระแวงเดี๋ยวโดนอีกรอบหนึ่งสะดุ้ง ใจขาดตุเย่ เดี๋ยวนะ มึงใส่เนื้อกับไอติมเหรอ มึงทำได้ไงเนี่ย อันสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน มันจะ jump scare เราอีกไหมวะเนี่ย อันสุดท้ายไม่เห็นมีอะไรเลย กระจอกไง กลัวโดนคุกกี้ยัดหน้าไง เราฝึกมวยไทยมาแล้วด้วยไง ว้าวุ่นดิ ผีกลัวตอนเนี้ย เมื่อกี้ที่มันหายไปคือโดนต่อยไปสลบนั่นนะ อุ้ย ไอ้แก มาทำอะไรตรงนี้เฮ้ย เดี๋ยวผมไปเอาไม้มาก่อน รอก่อนเจ้ยไม้ก็เอามาไม่ได้ เฮ้ย กลิ่นคนเหมือนแล้วดูใบไม้ผลิ อะไรกินผมโหมบ่วิ่งอะไรเนี่ย แล้วป้ามึงไม่ตกใจอะไรบ้างเลยเหรอ โอเคครับ ลูกค้าอะไรครับ ไหนดูซิเขาจะซื้ออะไร อ๋อ เป็นพวกน้ำ สี น้ำผลไม้ น้ำอัดลม อาจจะซื้อให้ลูกไง กินทีน่าจะเป็นเบาหวานตัดขาแดกอะ่ะ เฮ้ย เลือกนานจังเลยอะ่ะ คนแถวนี้มัน คือจะดูของแล้วดูให้แบบถี่ถ้วนเหรอ หรือแบบ ตรงนี้อาจจะแบบ$5 พอเดินไปตรงนี้มัน$4แต่ราคาแต่ว่าสินค้าตัวเดียวกันเหรอ มันใช่ที่ไหนล่ะ ไม่ใช่แบบเราเดินมาแบบเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะซื้ออะไรครับคุณยาย ยายให้ผมช่วยอุ้มซื้อของไหม หรือยายเดินมาตรงนี้แล้วบอกผมก็ได้ว่ายายจะเอาอะไร แอคจังเลย อ๋อโอเคโอเคครับ โอเคครับยาย ขอโทษครับทำไมทุกอย่างถึงแพง เอ้า ไม้กูอยู่ไหนวะ กูมันโง่ เดินโคตรนานเสือกไปซื้อของ ขี้โม้อีกทำไม วันนี้ตอนกลางคืนมัน แปลกๆวะเนี่ย ทั้งมีคนบ้ามาอยู่หน้ากระจก แล้วคนไม่ได้เอาเงินมาตรวจสอบกล้องเหรอได้ครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ใครเขาไปยืนอยู่ตรงนั้นเนอะทุกคน เฮ้นูเข้ามาดิสิ โอ้เสียงดังมาก โอ้ มา เอ้า แล้วไฟไหม้ได้ไงอะ ไอ้แก่นั่นใช่ไหมไอ้แก่บ้านั่นแน่เลย เป่าเป่าเป่าฟูฟู เสียงอะไรอะทุกคน เสียงอะไรวะ ไม่เสียงมันดังจังอะ ชัดเจน หมาอยู่ไหน หมา ไอ้แก เฮ้ยเสียวอะ เฮ้ยตายเหรอไม่ตาย
An emergency power outage at 12:40 a.m.
ไฟดับฉุกเฉินตอนเที่ยง
occurred in 5 districts, due to a technological failure at a substation.
คืน 40เนื่องจาก ความล้มเหลวของเทคโนโลยีในสถานี
Power engineers of the Central Electric Grids put into operation backup diesel power plants.
วิศวกรรม ของพนักงาน ไฟฟ้าการใส่ ลงไฟฟ้า ดีเซลสำรอง
It is reported that the power supply was interrupted as a result of the disconnection of the 110 kilovolts high voltage cable line.
โอเค รายงานว่า แหล่งจ่ายถูกไฟขัดจังหวะ และผลของการตัด สายฟ้า แรงสูง
Work is underway to temporarily restore power supply to consumers.
ทำงาน อยู่ภายใต้ อำนาจในการเรียกคืนชั่วคราวให้กับ
The press service of iNews reported.
ผู้บริโภคบริการกดของ เอ้าอ่านไม่ทันเรื่องข่าวอื่นๆของวันนี้
And other news of the day, today. We know what you're listening to.
เรารู้ว่า คุณกำลังฟังอะไรอยู่
It's behind you. I repeat.
มันอยู่ข้างหลังคุณย้ำอีกครั้งว่ามันอยู่ข้างหลังคุณ
It's behind you.
โกหกนี่หว่าเฮ้ยใครกรีดอะไอ้นี่ใช้ไม่ได้เลยอะ เฮ้ยกล้องเรายังใช้ได้อยู่นะทุกคน แต่กล้องกากมาก เฮ้ยใครกรีดอะ อยู่ข้างหน้าบ้าน หน้าร้านเราทุกคน เฮ้ยตุย เหี้ยอะไรเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วที่นี่มันน่ากลัวจัดแล้วไฟจะมาตอนไหนอะมีไฟสำรองไหมอะทุกคน เฮ้ยไฟเริ่มกลับมาอ๋อ ไฟติดแล้วไฟติดแล้วไฟติดแล้ว เฮ้ยมีคนมาซื้อของดิฟจังโหด เอ้ย เฮ้ยไอคนเดิมที่มันไม่ได้เอาเป๋าตังมาปะ ลูกค้าจะเอาอะไรครับโอ๊ยทำไมเขาครั้งนี้เขาเดินเปลี่ยนไปวะทุกคนเดินแบบดูเมาเมามานะ ผมไม่รู้ว่าเขาเมามาหรือยังไงนะเขามาแปลกๆว่ะผมว่า เชิงแบบนี้กูโดนแดกแน่ กูโดนต่อยแน่เลยวะ อุ้ย เมื่อกี้ใครอยู่ข้างหลังร้านเราเหรอ แป๊บนึงลูกค้า ไอ้โจร โจร มึงมาทำไมอะฮะ คุณเป็นใครอะจะโทรหาตำรวจเดี๋ยวนี้จู่ๆมึงวิ่งมาอย่างนี้ได้ไงวิ่งมาโคตรนินจามึงออกไปสิ จืนทำไมเล่าปิดประตูแม่งเอ้าเดี๋ยวลูกค้าก็ต้องจ่ายโจรก็อยู่ อะไรวะ ฉันเอาไปทิ้งไว้เล็กน้อยแต่ก็โอเคฉันจะเอาอีกเอ้า กูไม่ได้ให้มึงนะตอนนั้นน่ะ17 ดอลครับใช่ฉันจำได้คราวนี้ฉันเอากระเป๋าเงินมาได้ครับโอเค ไม่เป็นไร เอ้า สรุปบอกผมเป็นคนไม่ดีเฉยแล้วไอ้นั่นมันยืนอะไรอย่างนั้นนะขับดีๆนะครับคุณลูกค้า เฮ้ยมึงเอาไงฮะ มึงทรงจ่าหมวดมากเลยแต่มาขโมยของ อ่ะออกไปดิ แล้วมันไม่ออกไปด้วยเอ้ยอ๋อไม่เป็นไรอยู่เป็นเพื่อนผมวันนี้แล้วกันไอ้แก่นี่มันที่มันด่าเราปะวะผมว่าใช่ชัดเจน เอ้าหายตัวอีกโอ้แต่ละคนเกมเชี่ยนี่มันอะไรวะเนี่ย ลูกค้า อุ้ย ทำหำแม่มึงอะ มึงไปเต้นที่ คอนเสิร์ตที่มาเต้นเฮียอะไรที่ร้านกูเฮ้ยมีลูกค้ามา เอ๊ะ เหมือนลูกค้าคนเดิมแค่เปลี่ยนเสื้อหรือเปล่าครับลูกค้า คุณจะเอาอะไรครับ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังหาอยู่ใช่ครับนี่เท่านั้นโอเคครับ ราคาทั้งหมด4 ดอลนะครับผม นี่ครับขอบคุณครับลูกค้าราตรีสวัสดิ์ครับลูกค้าขอให้หลับฝันดีคิดถึงแต่ผม ดูเหมือนว่าช่องแช่แข็งจะพังและต้องทำความสะอาดเปิดไปต้องโดนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ โอ้ ถ้าคุณจะร้องไห้ขนาดนี้นะ โอเคผมไปให้ก็ได้ โนบุ ใครคือโนบุเสียงอะไรวะเดี๋ยวรีบทำก่อน รีบทำความสะอาดก่อนชิบหายแล้วเสียง อิ้ว ทิ้งขยะ ข้างนอกมีอะไรเปล่า โอ้โหมึงมารออย่างนี้เลยเหรอไม่เป็นไรกูมีถุงดำมหาปลัยมึงมา ฉันไม่รู้กูขอทิ้งก่อน ตามหาฉันฮะผมต้องตามหาคุณเหรอ อุ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยมึงจะ spam jump scare อย่างเดียวไม่ได้นะเว้ยโดน jump scare รัวๆเลยทุกคน เอ้ามันมาตอนไหนวะ เฮ้ย คุณทำให้ฉันกลัวคุณต้องการอะไร เมื่อกี้ มึงว้ามา
Today at 3 a.m. a Chevrolet van was found,
วัน นี้เวลา 3 โมงเช้า พบรถตู้เซฟ
which flew off the road at high speed. Unfortunately, the driver did not survive.
โชคดี ที่คนขับไม่รอดเอ้าโชคดียัง ไงวะในระหว่าง
During an audit, it was found that the man who was driving was in a state of intoxication.
การตรวจสอบพบว่าชายที่ขับอยู่ในสภาพมึนเมา คุณกินมะเขือเทศมาใช่ไหมครับโอเคผมต้องเดินไปโดนมัน jump scare สินะ ฉันไม่จำเป็นต้องดื่มมากและได้ครับคุณลูกค้าหน้ามึงแดงแล้วครับ น่าจะเมาโหด บางสิ่งกำลังมาแต่ฉันช่วยคุณ แต่ฉันจะไม่ช่วยคุณเอ้า กูตายแน่เลยอ่ะ กูโดน spam jump scare แน่เลยอ่ะ มันวิ่งมาแล้วไอ้ตัวขาวอ่ะ กูตายแน่แตกแน่เลยอ่ะ มันวิ่งมาแล้วอ่ะอ้าย กูทำอะไรไม่ได้ทุกคน ตัวมันเยอะมากตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยจะตีตูดได้ไหมอะฮะ ต่อยมัน ทำงานเหี้ยอะไรมึงโดนต่อยขนาดนี้ กูไม่ได้อยากจะออก เตียก โดน เอ้าผมเกิดใหม่ แต่ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยว่ะทุกคนอ๋อใช่นั่นไง ห้องนั้นไงไอห้องที่มีโรบุเยอะๆบางทีฉันควรจะรดน้ำ <laughs> รดน้ำเชี่ยเลยวะเข้ามาไม่ได้หรอกไอ้กระจอกฮะทุกทุก ดูถึงตัวกูจะแตกกูเกิดใหม่ได้กูโหดมากดูเหมือนว่ากระสุนของโนบุกลัวสิ่งอ๋อ โอ้โห หัวหน้ามึงแปะไว้ทั้งร้านเลยไม่ได้เหรอเอี้ยวมะเขือเทศทำความสะอาดได้ครับโหแล้วคือตัวเราเนี่ยแม่งใจแข็งแบบแข็งจัดเลยอ่ะ คือกูเจอรอบแรกไปนี่ถ้าแบบชีวิตจริงนี่กูออกลาออก จากงานตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย เฮ้ยโอเค <laughs> สะดุ้งไปเอง โอ้ตรงนี้แดงแดงจัดทุกคน โอเคเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วดีเก่าฉันจบแล้วฉันจะกลับบ้านโอเคจบสักทีปิดไม่ปิดไฟด้วยใครมาทำงานต่อก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ผมกลับแล้ว คุณรอดคืนและได้รับการเลื่อนตำแหน่งเพื่อจับโจรคุณเป็นพนักงานของเดือนแต่คุณไม่เคยตกลงที่จะทำงานคืนอีกครั้งสมควรอยู่ใครจะสรรหากับปะทำไว้ชิบหาย เจอมาซะน่ากลัวจัด